สวัสดีค่ะ พวกเราคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ โบค่ะ เกวลีร่วมรัก
ฟุกครับมณิพัฒน์มนพานีวงศ์
25 ปีคุณภาพจากรั้วรังสิตนำความรู้แบบสร้างสรรค์ทันสมัย พัฒนาสังคมไทยอย่างมีประสิทธิภาพ
25 ปีสร้างคน สร้างความรู้จากชาวทุ่งรังสิตสู่การพัฒนาสังคมไทยอย่างก้าวไกลและสร้างสรรค์
สวัสดีค่ะ เราวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม โอ รัตนาวดีฟื้นชมพู
ก๊อฟพสิทธิ์ชอบขยัน
25 ปีแห่งการแบ่งปัน และสร้างสรรค์บัณฑิตที่ดีสู่สังคม
25 ปีแห่งการพัฒนาสรรสร้างการศึกษาที่ยั่งยืน
เราผู้นำทางสังคม ธุรกิจและการเมือง พร้อมที่จะรับใช้ชาติค่ะ
จีน่าวโรชาภัทราโชคชัยค่ะ
ป้องปกป้องยงใจยุทธครับ
พวกเรามาจาก
คณะนิเทศศาสตร์ครับ การพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ เพื่อให้เป็นบุคคลคุณภาพ และบุคคลคุณภาพก็จะพัฒนาสังคมให้มีคุณภาพต่อไปครับ
ตลอดระยะเวลา 25 ปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยรังสิตพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า เราสร้างสรรค์สังคมไทยอย่างแท้จริงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะบริหารธุรกิจค่ะ กวางธนัญชนกคำเจริญ
ก๊อฟครับ อัครรัตน์พุทธิสัย
การทำความดีเปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดพืช เพื่อให้ได้รากแก้วที่แข็งแกร่ง ดังนั้นการทำความดีจึงเป็นรากฐานที่ดีของชีวิตและสังคม
ความดีที่สร้างได้คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ทำความดีด้วยหัวใจคือความยิ่งใหญ่ของสังคมครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะเศรษฐศาสตร์ แหม่มชลดาแก้วหาวงศ์
ต้น ชวินโลสีทอง
25 ปีแห่งการสร้างสรรค์เปรียบดัง 25 ปีแห่งการสร้างคน
การศึกษาจะดีได้ถ้าทุกฝ่ายช่วยกันสร้างสรรค์
สวัสดีครับ พวกเรามาจากคณะนิติศาสตร์ครับ
ลูกตาลวริญญาสำลีอ่อนค่ะ เพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมร่วมสร้างสามัคคีเป็นคนดีของสังคมค่ะ
สตังอาลีจันแก้วครับ สร้างสรรค์สังคม สร้างสรรค์คนดีเป็นสี RSU ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากคณะศิลปศาสตร์ค่ะ แจงพัชรินทร์ชาววิทยาพิญโยค่ะ การสร้างเสริมคุณธรรมเปรียบเสมือนการเจียระไนเพชร การสร้างเสริมบัณฑิตที่ดีให้ประโยชน์ทวีแก่สังคมค่ะ
บอลธนพลสุชาติพงศ์ครับ รากฐานของการศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพบัณฑิต เพื่อมอบผลผลิตที่มีคุณค่าต่อสังคมครับ
เฮ้ย เลย
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ แฟงลลิตโชคพนิษฐ์เศรษฐ์
ณัฐนนท์อินทวิเศษ
ก้าวสู่วัยเบญจเพสช่วยประเทศสู่การพัฒนา
เรียบเรียงร้อยเรือง รุ่งโรจน์ทำประโยชน์ให้สังคมไทย
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะศิลปะและการออกแบบ เบล สุดาพร สุตันทวิบูลย์
เอ็ม สิริพงษ์สอนน้อย
ตลอดระยะเวลา 25 ปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยรังสิต มุ่งมั่น สร้างสรรค์พัฒนาสู่สังคม
อาจารย์เปรียบเสมือนเรือที่ส่งนักศึกษาให้ถึงฝั่ง มหาวิทยาลัยรังสิตจึงเปรียบเสมือนเรือลำใหญ่ที่ส่งขุมพลังแห่งชาติ เพื่อพัฒนาสู่สังคมไทยและสากลครับ
สวัสดีครับ พวกเราคณะบัญชี
กุ๊กกิ๊กถาปณีย้ำกสิกร 25 ปี มหาวิทยาลัยรังสิต แหล่งขัดเกลาชีวิตและปัญญา ผู้นำความเป็นเลิศด้านการศึกษา พัฒนาบัณฑิตสู่สังคม
โอมพรเกตอยู่สำราญ ควบคู่คุณธรรม เชิดชูสถาบัน นำสังคมธรรมาธิปไตย
สวัสดีค่ะ พวกเราจากคณะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการค่ะ นายค่ะ ชุติการสุขสันต์
บีมครับ ชิติพัฒน์สัพยานนท์ครับ
กว่า 2 ทศวรรษแห่งประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเป็นมิตร เพื่อชีวิตที่ดีในอนาคต
จริยธรรมนำปัญญา มุ่งหวังให้บัณฑิตก้าวล้ำนำสังคมครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราคณะเทคโนโลยีชีวภาพ เป็กอาภิญญาบุญสวัสดิ์
เฟิร์ส วิลิศพลหลิว
ปลูกฝังจิตสำนึก รู้ลึกถึงคุณค่า สร้างสรรค์ด้วยปัญญา ร่วมพัฒนาสังคมไทย
25 ปี ร่วมคิด ร่วมสามัคคี ร่วมสร้างสิ่งดีๆ สู่สังคม